สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง อายุ หกสิบเก้า ปี ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้าย ครบรอบร้อยปี สภาพดี น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อคล้ายครบรอบร้อยปี สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สภาพดี น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการาม สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อรศสองร้อยสามสิบเก้า หลวงปู่เจียง วัดโนนเรือ จังหวัดศรีสะเกษ สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงปู่เจียงนะคะรศสองร้อยสามสิบเก้า สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนอายุ หนึ่งร้อยเก้า ปี จังหวัดศรีสะเกษ สภาพใช้ น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนอายุ หนึ่งร้อยเก้า ปี สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบ วัดป่าโคกมน จังหวัดเลย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ชอบนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลังขุนพันธลักษณ์ราชเดช ไม่ทราบปีสร้าง สภาพสวย น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ นี่ก็สวยนะคะ เดิมๆค่ะ ด้านหลังเป็น ขุนพันธลักษณ์ ราชเดชนะคะ เห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลังขุนพันนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อวัดปากน้ำปี สองพันห้าร้อย สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระมงคลเทพมุนีวัดปากน้ำสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินหลังยันไม่ทราบปีสร้าง สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็มีการใช้มาบ้างนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญเสมาหลังยันไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ท้าวจตุคามรามเทพ บูรณะหลักเมือง จังหวัดปัตตานี ต่อโค้ดหมายเลข สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญท้าวจตุคามรามเทพบูรณะหลักเมืองปัตตานีนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าครบสามรอบ ปี สองพันห้าร้อยหก สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญสามรอบในหลวงรัชกาลที่เก้าสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สอง องร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จย่าเหรียญสิบบาทเหรียญทองแห่งสุขภาพดีทั่วหน้าปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สภาพสวยมากน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะสวยมากๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จย่านะคะเหรียญทองแห่งสุขภาพดีทั่วหน้าสภาพสวยมากเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อศิลป์หลวงพ่อทรัพย์จังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็จะเป็นเหรียญดังแห่งเมืองสิงห์บุรีอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อศิลป์พ่อทรัพย์นะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นฤาษีเนื้อโลหะลอยองค์เก่าไม่ทราบที่สินสวยสมบูรณ์ขนาดนะคะความกว้างบริเวณหน้าตักตรงนี้นะคะอยู่ที่สองเซนนะคะส่วนความสูงก็อยู่ที่สี่เซนครึ่งนะคะสภาพดีสมบูรณ์นะคะแต่น่าเสียดายนะคะที่ไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักเลยนะคะ ศิลปะสวยนะคะค่ะสำหรับฤาษีเนื้อโลหะลอยองค์เก่าไม่ทราบที่นะคะสภาพดีสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็ไม่ทราบที่นะคะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะรูปทรงก็แปลกๆนะคะเห็นไหมคะไม่ค่อยพบไม่ค่อยเห็นเลยนะคะสำหรับพิมพ์นี้นะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะเก่าไม่ทราบที่นะคะสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพปิดตาพังพระการเนื้อตะกั่วอวนวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะศิลปะสวยนะคะ เห็นไหมคะปิดตาพังพระการเนื้อตะกั่วอวนนะคะค่ะสำหรับจตุคามรามเทพปิดตาพังพระการเนื้อตะกั่วอวนนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือหลวงพ่อมีวัดเขาสมอคอนลพบุรีไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ วัตถุมงคลของ หลวงพ่อมีนะคะวัดเขาสมอคอนนะคะก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเสือหลวงพ่อมีวัดเขาสมอคอนนะคะสภาพสมบูรณ์สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเนื้อเงินพระประธานรุ่นแรกฉลองครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบปีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่วัดมังกรกำมราวาสเล่งเนยยี่สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็สวยนะคะสินสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อเงินค่ะเห็นไหมคะ เดิมๆนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งเนื้อเงินนะคะพระเทพประธานนะคะรุ่นแรกนะคะ วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเนยยี่นะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระหูยานเนื้อโลหะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบกุนะคะสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเป็นพระกุนะคะแต่ไม่ทราบที่นะคะว่าที่ไหนกุไหนนะคะสภาพก็สมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับพระหูยานนะคะพระกุเก่าไม่ทราบที่ไม่ทราบกุองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเก่าหลังยันเนื้อจัดเนื้อแก่งเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะเก่ามากๆนะคะก็จะมีมุมบ้างเล็กน้อยนะคะแต่เนื้อเก่าเนื้อจัดมากๆเลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นปั๊มยันนะคะแบบนี้เลยนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับพระสมเด็จเก่าๆนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่านะคะหลังยันไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายไกรสรราชสีห์จังหวัดสิงห์บุรีเลี่ยมพลาสติกเดิมๆพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะรูปก็สวยมากนะคะด้านหลังก็จะตอกหมายเลขนะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับรูปใบนี้นะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายไกรสรราชสีห์จังหวัดสิงห์บุรีนะคะเลี่ยมพลาสติกเดิมๆพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้ อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดหวายเลี่ยมนาคหัวท้าย สองห่วงนะคะเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นหวายนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะตะกรุดหวายนะคะเลี่ยมหัวท้ายเป็นนาคเลยนะคะสวยนะคะคลาสสิกเก่ามากๆเลยนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับ ตะกรุดหวายเก่าๆเลี่ยมนาคสองห่วงแบบนี้นะคะเก่ามากค่ะค่ะสำหรับตะกรุดหวายเลี่ยมนาคหัวท้ายสองห่วงนะคะชิ้นนี้ดอกนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ค่ะสวยมากเก่าคลาสสิกมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆังโคสิตารามกทมพระสวยกล่องเดิมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยกล่องเดิมนะคะสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธจารย์โตนะคะสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งปุญโญรุ่นแรกรุ่นวิหารธรรมหลวงปู่ลือวัดป่านาธามวนาวาสจังหวัดมุกดาหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สภาพสวยสินสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะเห็นไหมคะเหลืองเป็นทองเลยนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งปุญโญรุ่นแรกรุ่นวิหารธรรมหลวงปู่ลือนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสแตมสมเด็จพระพุทธจารย์โตรุ่นฉลองอุโบสถวัดอินทรวิหารกทมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็เหรียญสวยกล่องเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญสแตมสมเด็จพระพุทธจารย์โตรุ่นฉลองอุโบสถนะคะสภาพสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวรุ่น เฟื่องฟูพิมพ์ใหญ่วัดไร่แตงทองปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะจะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะรุ่นเฟื่องฟูนะคะต่อโค้ดหมายเลขเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับกิ่งกิ่งดังนะคะสำหรับองค์นี้ก็น่าเก็บน่าสะสมถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองตาโลจังหวัดสระบุรีต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะชื่อท่านดีมากเลยนะคะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็สวยมากเลยนะคะรูปทรงเหรียญศิลปะสวยมากๆเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้พร้อมกล่องเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญลงยาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมปรารถนาเหรียญสวยผิวเป็นลุ้งเลยนะคะกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อคูณนะคะผิวสวยผิวเป็นลุ้งกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ยศสแปดสิบเจ็ดพรรษาวัดบวรนิเวศสภาพสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็เดิมๆเลยนะคะสวยค่ะเห็นไหมคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะยศสแปดสิบเจ็ดพรรษานะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ ร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดร่วมบุญทอดกฐินห้าสิบเจ็ดพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะนะคะสวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะร่วมบุญทอดกฐินนะคะหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะสภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเทพชุมนุมแสนคาถาล้านอาคมหลวงปู่ทวดรุ่นอุดมโภคทรัพย์จตุธาตุธารามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สภาพสวยกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะคะเป็นเหรียญค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะแล้วก็สวยนะคะศิลปะก็สวยนะคะสวยมากค่ะความสวยก็เดิมๆเลยนะคะเพราะอยู่ในกล่องเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญเทพชุมนุมนะคะแสนคาถาล้านอาคมเนื้อตะกั่วหลวงปู่ทวดนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโคสิตารามปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพสวยกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็พระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะด้านหลังก็จะมีปั๊มระฆังนะคะเห็นไหมคะ ค่อนข้างสวยสวยมากนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะวัดระฆังโคสิตารามพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้จะเป็นตะกรุดโทนแปดสิบห้ารุ่นมหาลาภหลวงปู่แพ้วปวโรวัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเป็นตะกรุดโทนนะคะแล้วก็จะมีรูปเหมือนหลวงพ่อยันอักขระทั้งดอกเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากนะคะสวยมากพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับตะกรุดโทนนะคะรุ่นมหาลาภหลวงปู่แพ้วปวโรวัดกำแพงแสนนะคะ ตะกรุดสวยพร้อมกล่องเดิมๆดอกนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ ร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ